สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตะวันจะมา unbox กล่อง Tiandy นะคะ TC32RN นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ ภายในกล่องนะคะก็จะมีตัวกล้องนะคะ อันนี้เป็นฐานนะคะ ตัวกล้องนะคะมี 2 เลนนะคะ เป็นเลน 2.8 นะคะ นี่เลยข้อดีนะคะ ก็คือมีไร้สายได้1จุดนะคะ แต่เราได้กล้องถึง 2 ตัวเลยนะคะ รูปลักษณ์เขาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกล้อง Tiandy TC32RN กันนะคะ ว่าตัวนี้นะคะเป็นยังไงนะคะ ความละเอียดนะคะ 2 ล้านพิกเซลนะคะ มีไมค์ในตัวบันทึกเสียงได้นะคะ ใช้ติดตั้งในที่โล่งกว้างนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากใช้กล้องเยอะนะคะ เพราะว่าเดินสาย 1 จุดนะคะ สามารถได้กล้องถึง 2 ตัวเลยนะคะ ของ Tiandy TC32RN นะคะ มุมกล้องอยู่ที่ 2.8 มิลลิเมตรนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆช่างที่นำไปติดหน้างานนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะตะวันจะมา unbox อะไรให้พี่ๆช่างติดตามกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตะวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ